ไฮไลท์เลย
ครับอันนี้เขาเรียกเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญที่ผมชอบมากครับ
ครับ
เหรียญดาว เป็นรูปดาวเลยครับคนแขวนอย่างที่ผมเคยคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเขาก็คนอ่างเขาก็โดนฟ้าผ่าเลยนะ
เหรียญ ครับ
แต่เขาไม่เป็นไรเขาก็แขวนเหรียญดาวเหรียญนี้จะเป็นเหรียญยอดนิยมตอนท่านมาอยู่ที่วัดแล้วครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน
ครับ คมมาก
ครับ
เหรียญ
คมมาก
เหรียญนี้คมมาก
ดวงตาจะลึกเลยครับ
ใช่
ถอกไปเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนก็ถือว่าราคาสูงนะผมซื้อพระเปล่ามา180,000นะครับใช่ครับคือหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอครับพ่อเริ่มเป็นลูกศิษย์ทั้งท่านเจ้าคุณศรีวัดอา
ก็คือหลวงพ่อเริ่ม ท่านเจ้าคุณศรี
เป็นศิษย์หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกไหนจะเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีกยังจะต้องใช้ข้อนิ้วก้อยของผู้หญิงตายโหงนะครับ
โอ้โหวันเสาร์
ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ในพรรษาเนี่ยก็ต้องทำเป็นช็อกแล้วก็เขียนใส่กระดาน
ครับ
แล้วก็ลบ ผงก็ต้องทะลุกระดาน ถึงจะสำเร็จ
ชาติแดงชาติเหลืองนะครับชาตินี้เราจะมีไหมพวกเรา
ใช่ แต่อันนี้หายากสวยสวยยิ่งหายากครับสวยๆก็เป็นแสนเหมือนกันครับ
เอ๊ะอันนี้จะมีความมัน ที่เกิดจากการทาชาติใช่ไหม
ใช่ครับครับ
อารมณ์คล้ายๆแบบ แลกเกอร์
ครับ มันจะแฉะๆนิดนึงมันเพราะเป็นเนื้อว่านด้วยครับ
ใช่ครับ ฉ่ำๆเนื้อว่านแล้วก็มีการทาชาติมันก็จะฉ่ำๆอ่ะ
ครับครับ ครับ ต่อไปเป็นเริ่มเหรียญบ้างแล้วครับ
เสร็จปิดตาต่อไปเหรียญละต่อไปเหรียญละ
ครับ ครับอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกครับตั้งแต่เป็นท่านเจ้าคุณศรียังเป็นพระครูศรีสุนทรธรรมรสอยู่ครับ
ต่อไปครับ ครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณ
ใช่ยังอยู่ที่วัดกลางที่ชลบุรีอยู่ครับยังไม่ได้มาอยู่วัดอ่าง
ตอนนั้นท่านอายุ64ปี
ใช่เหรียญ 2478นะครับยังผิวไฟอยู่เลยนั่นนะใช่แต่ด้านหลังจะ
นะครับ ทองแดงผิวไฟ
มืดๆหน่อยละ
ก็เป็นยันกระบองไขว้
ใช่ครับ พระหลวงพ่อเริ่มหลายๆรุ่นก็จะเป็นยันกระบองไขว้เหมือนกันนะครับลูกศิษย์
โอ้โหปี2478นะ
ใช่ครับ
ลึกเลยนะ
ใช่สวยครับโหหายากครับ
ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้มาอยู่วัดอ่างศิลาเลย
ใช่ยังอยู่วัดกลางที่ชลบุรีครับ
ครับ
ครับถ้าสวยอย่างนี้ผมซื้อมาเป็นแสนนะครับครับ
มีแบบผิวไฟกว่านี้ไหมแดงกว่านี้มีไหม
มีครับผมเห็นของคนอื่นก็มี
มี
ครับมีสวยกว่านี้ครับ
ตามจีบอยู่ใช่ไหม
โอ้เขาสวยมากไม่ขายนะครับบางเหรียญผมเห็นเขาขายเขาซื้อขายกัน 2-3 แสนก็มีนะครับ ครับพระวัดอ่างคนห่วงมากครับเดี๋ยวนี้
ครับ ยิ่งรู้ที่มาที่ไปยิ่งรู้ประวัติยิ่งรู
ครั้บ
การสร้าง แล้วก็หลายๆคนผมเชื่อว่าในศรีราชาในชลบุรีเนี่ยค่อนข้างจะมีประสบการณ์กับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญวัดอ่างศิลาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตะกศิลาของเมืองชลเลยนะ
ครับ
ในอดีตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าวัดนี้สำคัญมากนะ
ครับ โอ้โหสำคัญมากเป็นวัดที่ใหญ่ครับทั้งจัดคอนเสิร์ต
อืม อืม อืม
จัด จัดคอนเสิร์ตประกวดเพาะกายเนี่ยครับโอ้โหผมว่าสมัยก่อนท่านเจ้าคุณดังมากครับ
จัดที่นี่หมดเลยนะ
ใช่ครับจัดที่วัดอ่างเลย
อ๋อ แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง
ก็เขาบอกฟุตบอลแสนสุขครับสมัยก่อนก็จัดที่วัดอ่างเนี่ยครับที่คุณวารุณีมาเขี่ยบอลเนี่ยครับนั่งสาวไทยมา
ครับ เออ เออ
ครับ
อืมอืมอืมโอเคครับอ่ะต่อไป
ครับ ต่อไปเป็นเหรียญปี2504ครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญยอดนิยมตอนท่านมาอยู่ที่วัดแล้วครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน
ครับ อืม
ครับ
เหรียญนี้สวยสะดุดตาตั้งแต่
สวยครับดูจมูกดูกับเส้นหน้าผากครับส่วนมากครับ
เดินเข้ามา คมมาก
ครับคมมาก
เหรียญ เหรียญนี้คมมาก
ดวงตาจะลึกเลยครับ
ใช่
ออกไปเนี่ย อันนี้ผมซื้อมาโหสมัยก่อนก็ถือว่าราคาสูงนะผมซื้อพระเปล่ามา180,000นะครับ
โอ้โห
สมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สวยๆอย่างนี้ก็เห็นเขาขายกัน 2-3 แสนเหมือนกันนะครับ
คมมากเส้นคอนี่
ใช่ครับ ใช่ครับเหรียญนี้สวยมากครับ
ชัด
แต่อาจจะผิวมันจะผิวกลับไปหน่อยมันจะดำมันก็เลยเห็นร่องลึกน้อยลงไปนิดนึง
เออ อืมอืมอืม
ครับ
โอ้โหเส้นเสี้ยนนี่ชัดแจ๋ว เนื้อเงินนะ
ครับ
ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเป็นแท่ง
ใช่
คือเหรียญเนี้ยแบบแท้ดูง่ายมากเลยใช่ใช่เพราะด้วยธรรมชาติของเหรียญด้วย
ดูง่ายใช่ครับดูเส้นเสียนนะครับ ครับ
โอ้โหสวยงาม
ครับ
นี่ก็หลักแสนเหมือนกันนะครับ
โอ้โหหลักแสนครับ
นี่หลักแสนนะ โอ้ตอนนั้นท่านอายุ90ปี
ครับ
นะครับปี2504
เป็นเหรียญที่แบบว่าคนมีตังแถวอ่างศิลาแขวนหมดนะครับเนื้อเงินเนี่ยครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะจับต้องยากครับสมัยปี04ใครจะมีเงินมาทำบุญได้เหรียญเงินผมว่ายาก
ครับ จำนวนการสร้างพอจะทราบไหมครับว่า
จำนวนการสร้างเนี่ยของท่านเจ้าคุณเนี่ยไม่มีระบุเลยครับ
อ่าอ่า
แค่คร่าวๆแต่เห็นไม่เยอะครับ
ครับ
เห็นไม่เยอะแต่
ผ่านตาพี่บุ๊กประมาณสักกี่เหรียญที่เจอมา
ก็หลักสิบนะครับ
โอ้โห
แต่จะมีไม่สวยเนี่ยเห็นเยอะเนื้อเงินไม่สวยเยอะแต่ถ้าสวยๆนี่ไม่ถึง10เหรียญครับ
แต่ถ้าสวยๆเนี่ย อืมหนึ่งในนั้นอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ ต่อไปไฮไลท์เลย
ครับ นี่อันนี้ต้องดูที2เหรียญนะครับ
ไฮไลท์เลย
ครับอันนี้เขาเรียกเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญที่ผมชอบมากครับ
ครับ
เหรียญดาว เป็นรูปดาวเลยครับ
เหรียญ อืม
ครับ สวยมากสุดยอดพุทธคุณเลยครับเพราะว่า คนแขวนอย่างที่ผมเคยคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเขาก็คนอ่างเขาก็โดนฟ้าผ่าเลยนะ
ครับ อ่า
แต่เขาไม่เป็นไรเขาก็แขวนเหรียญดาว
อ๋อ
ครับ
โอ้แล้วเหรียญเล็กๆเป็นรูปดาวนะครับ
ครับ ครับ
ด้านในตรงกลางเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆเหรียญเม็ดกระดุม
เหรียญศูนย์สี่ใช่ใช่ครับ
นะแต่ว่าด้านนอกก็ทำเป็นแฉกดาว
ใช่ครับ
เป็นเอกลักษณ์มากนะเพราะว่าหายากมากเหรียญลักษณะแบบนี้เนี่ยแทบจะเราก็อาจจะ
ครับ ใช่ โอ้โห
รูปไข่เนี่ยมีทั่วประเทศ
ใช่ครับ
เสมาเนี่ยทั่วประเทศ
คือเหรียญดาวเนี่ยถ้าคนไม่ลงขายในราคาที่แพงไปนิดนึงเนี่ย คนรีบเช่ากันเลยครับ องค์ที่พี่ส่องเขาเป็นปี07ครับจะคมเป็นทองแดงกระไหลทอง
เหรียญดาวมี07กับ
ปี09ครับองค์นี้เอามาอันนี้จะปี2509ครับ
09 เออ
อันนี้จะเป็นทองเหลืองกระไหลทอง
ครับ
ครับ
07จะเป็น
ทองแดงกระไหลทอง
ทองแดงกระไหลทอง
ครับ
09จะเป็นทองเหลืองกระไหลทอง
ทองเหลืองกระไหลทองครับอันนี้วิธีดูก็ให้จำสีกระไหลให้ดีครับเพราะว่าชอบไปชุบใหม่กันแต่จะไม่เหมือนนะครับ
เออเออ เออ เออ
ชุบมามันก็จะสีทองรุ่นใหม่นะ
โอ้โหอย่างนี้เด็กๆสาวๆชอบเลย
ครับ ครับ
คือพอเป็นรูปดาวมันก็จะแอบดูแฟชั่นได้ด้วยนิดๆนะครับแล้วก็ยังมียันกระบองอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โอ้แต่เหรียญนี้สวยจริงๆครับ
ครับ
ถ้าแบบสวยๆเปลือยๆอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ ราคาหลัก
ถ้าปี 07ทองแดงกระไหลทองเนี่ยก็มีการซื้อขายเป็นแสนนะครับหลายเหรียญแล้วครับ
เปลือยๆก็เป็นแสนแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยก็สวยๆก็ผมเห็นขายก็อยู่น่าจะ 2-3 หมื่น 30,000 กว่าบาท
อ๋อ
ครับ ยังพอจับต้องได้ครับ
มีเนื้ออะไรบ้างครับ
ก็มีเนี่ยแหละครับทองแดงกระไหลทองปี07
ครับ
แล้วก็ทองเหลืองกระไหลทองเนี่ยครับ
คือมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้แหละครับ
ไม่มีทองคำไม่มีเนื้อเงินเหรอ
ทองคำเขาก็ว่ามีนะครับแต่ผมก็ไม่เคยเจอครับ
เออ
ครับแต่ถ้าเป็นแหนบอะมีแหนบดาวทองคำมี
อ๋อมีไหมพี่บุ๊กมีไหม
ครับ ไม่มีครับแหนบผมไม่มีครับ
โอ้สวยเหรียญนี้สวยจริง
ใช่
สวยแล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างที่บอก
ผมซื้อมา 70,000เหรียญนู้นนะเหรียญเปล่าครับสมัยก่อนแต่ตอนนี้ขายได้เป็นแสนนะครับ
โอ้โห โอ้สวยสวยสวย
อันนั้นสวยมากครับ
จำนวนนี้พี่บุ๊กรู้ไหม
โหทองแดงกระไหลทองอันนี้จริงๆมันคืออันนี้บล็อกนิยมครับแต่มันต้องดูที่ยันหลัง
อืม อืม
ยิ่งหายากเลยครับ
เหรอ
ครับ
นี่ยิ่งหายากกว่าอย่างนี้เหรอเหรียญนี่
ใช่ครับทองแดงกระไหลทองมี2บล็อก ครับ
สงสัยกลับบ้านไปต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มหลวงปู่ศรีนะ
โหครับ
<laughs> เออเหรียญนี้น่าสนใจครับเหรียญดาวนี่
ใช่เนี่ยดาวสวยครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นี่ครับ มาพระบูชาก่อนเลยป่ะครับหรือว่าครับ
อ่ะพระบูชาพระบูชาเลยหลวงปู่ศรีให้ครบ
พระบูชาหลวงปู่ศรีรุ่นแรกครับอันนี้ปี2506ครับ
ครับ อืม
สร้างไม่เกิน400องค์
อืม
อันนี้หายากมากครับ
ครับ
ครับราคาก็เป็นแสนเหมือนกัน
อ๋อ
ครับตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ทันหลวงปู่นะทันหลวงปู่เป็นรุ่นแรกเลย
ครับ ครับ อันนี้องค์ใหญ่จะอยู่ในมณฑปนะครับที่เราไปกราบไหว้ก็คือสร้างพร้อมกัน
อ่า อ๋อ
องค์ใหญ่จะอยู่ที่ ในที่เข้าไปกราบไหว้ครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับ
โหต้องบอกว่าโบสถ์ที่วัดอ่างศิลานะ
ครับ
ทั้งอ่างศิลาในอ่างศิลานอกซึ่งวันนี้รวมเป็นวัดเดียวกันแล้วนะ
ครับ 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 สวยมากใช่ครับ
สวยทั้ง สองที่เลยนะสวยมากสวยมากคือเก่าแก่โบราณแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
โอ้จริงๆวัดอ่างศิลานี่มีเรื่องราวของ
โอ้โหใช่ที่จริงมีโอ้โหอาจารย์แตงอะไรพวกนี้ที่เก่งมากๆครับเป็นเรื่องเขี้ยวนี่ใช่
อ่า อาจารย์แตงเรื่องเขี้ยวเสือที่เป็นอาจารย์ของพ่อปานวัดบางนมโค
ใช่โอ้โหหลวงพ่อปานหลวงพ่ออ่ำต้องมาเรียนที่นี่หมดครับคือเหมือนสมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ยเขาจะอยู่สายเดียวกันนะครับ
พ่ออำ อืมอืม อืม อืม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 
ลูกศิษย์ก็จะไปเรียนกันต่อกันไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับครับก็หลวงพ่ออ่ำเนี่ยก็ยัง
ครับ
เห็นว่าต่อมาก็มีความเกี่ยวข้องกับที่พี่บุ๊กกำลังจะพูด
ใช่ครับคือหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอครับ
ก็คือหลวงพ่อเริ่ม คือทั้งหลวง
พ่อเริ่มเป็นลูกศิษย์ทั้งท่านเจ้าคุณศรีวัดอาเป็นศิษย์หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกไหนจะเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีกท่านอาจารย์สายหน้าผากเสือที่ดังๆที่หนองเกตนี่ท่านก็ไปเรียนมา
ท่านเจ้าคุณศรี อ่ะ อืมอืม อ่าอ่า
ท่านเรียนหลวงพ่อเริ่มนี่ท่านเก่งท่านเรียนหลายวิชาครับ
ครับอืม
ครับอันที่ผมจะพูดถึงหลวงพ่อเริ่มเลยเนี่ยผงอันดับหนึ่งเลยครับ
อืมอืมอืม ครับ
ต้องที่ท่านไปเรียนกับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ
โอ
ใช่อันนี้คือใช่ครับ
้ปทุม
อันนี้คือสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อเริ่มคือวัดคือจัดสร้างครั้งแรกเลยครับปี2505เรียกผง12นักษัตริย์ครับอันนี้เป็นผงที่ผมว่าที่สุดแล้วครับ
อืมที่สุดยังไงครับที่สุด
ที่สุดคือการจัดสร้างที่พระหลวงพ่อที่จะทำสำเร็จได้เนี่ยต้องมีความมานะอดทนมากครับ
ครับ
เพราะว่าผง12นักษัตริย์เนี่ยกว่าจะหามวลสารได้แต่ละอย่างนะครับ ทั้งกระดูก ม้าขาวแต่ต้องออกเป็นสีชมพูไหนจะกระดูกไก่ดำ
อืม อืม
โอ้โหหลายอย่างวัดโหกว่าจะเก็บได้มวลสารแต่ละอย่างครับ
ครับ
ยังจะต้องใช้ข้อนิ้วก้อยของผู้หญิงตายโหงนะครับ
โอ้โห
เผาวันเสาร์ ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร
ตายวันเสาร์ เออเออ
ครับแล้วก็ในพรรษาเนี่ย ก็ต้องทำเป็นช็อกแล้วก็เขียนใส่กระดาน
ครับ
แล้วก็ลบ
อืม
ผงก็ต้องทะลุกระดาน ถึงจะสำเร็จ
เออ
และก็ต้องทำทุกวันนะครับตั้งแต่เข้าพรรษายันออกพรรษา
ครับ
ขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว
อืมอืมอืม
และต้องทำ3 พรรษานะครับ
โอ้โหหมายถึงการมวลสารที่
ใช่ ใช่และวิชาเนี้ยได้ตายจากไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะหลวงพ่อเริ่มมีหลวงพ่อเริ่ม กับหลวงพ่อละมูลวัดเสด็จครับที่สำเร็จวิชานี้จากหลวงปู่เทียนแค่2
ครับ
องค์
โอ้
และหลวงพ่อเริ่มเนี่ยท่านทำผงเนี้ยได้แค่2 ครั้งเอง
ครับโอ้โห
ที่สำเร็จเนี่ย
โอ้
ครับ
โห
ต้อง3 พรรษานะครับกว่าจะได้ผงมาเนี่ยทำยากมากครับ
ขนหัวลุกเลย
ใช่เขาบอกว่าผงนี่นะ
ฟังประวัติละ
คนที่รุ่งเรืองแล้วจะใช้แล้วจะยิ่งมีความเจริญนะครับ และคนที่แย่เนี่ยไม่มีอับจนครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกคือผง12นักษัตริย์ใครจะแขวนก็ได้ครับเพราะเขาเขียนยัน12นักษัตริย์แล้วก็ลบเขียนยัน12นักษัตริย์แล้วก็ลบ
อืม
ในกระดาน แขวนได้ทุกราศีครับ
มวลสารสุดยอดเลยอะ
โอ้โหอันนี้สุดยอดแล้วครับ
มวลสารว่าสุดยอดแล้ว
ใช่
พิธีกรรมในการทำสุดยอด
โอ้โห สุดยอดมากครับ
โอ้นี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงก็คือหลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเฌอ
ใช่ครับ
ที่ศรีราชา
ใช่
ชลบุรีนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของเจ้าคุณศรี
ใช่ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออ่ำ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์
ใช่
ที่ปทุมธานีด้วย
ใช่ท่านไปเรียนวิชาแพ้จากหลวงพ่ออ่ำนะครับ
ได้วิชานี้มา เออ
ก่อนจะเรียนได้นี่หลวงพ่ออ่ำฝึก ลองวิชาครับมัดหลวงพ่อเริ่มไว้ที่ต้นตอที่วัดผีดุที่วัดหนองกระบอกนะครับ
อืม ครับ
ให้คาถาหลวงพ่อเริ่ม4 คำ
อืม
ให้ปลดเชือกให้ได้
อืม
หลวงพ่อเริ่มปลดได้เลยครับ
อืมอืม
แล้วก็ถึงรับหลวงพ่อเริ่มเป็นศิษย์
โอ้
ครับ โหหลวงพ่อเริ่มเรียนหลายท่านมากครับ
ครับ พูดไปอย่างนี้นี่ เอาอีกแล้วนะพี่บุ๊ก
ใช่ดิผมกำลังจะไล่เก็บ12นักษัตริย์อยู่ผมว่าผมซื้อไม่ได้แล้วครับ
<laughs> พี่บุ๊กรีบเก็บก่อน
ใช่ ใช่แต่ผมก็เก็บได้ประมาณ 6-7 องค์เองครับตอนนี้ครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วราคาแพงไหมอย่างเงี้ย
สมัยก่อนนะเคยขึ้นไปเป็นแสนนะครับแต่สมัยเนี้ยตอนเนี้ยหย่อนลงมาครับหย่อนลงมาเยอะเพราะว่าพระหลวงพ่อเริ่มตอนหลังเนี่ย
โอ้ ครับครับ
คนเริ่มเงียบๆอะครับตามภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ครับก็ตอนอันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ
ครับ ครับ
4-5 หมื่น
โอ
พระเปล่าๆแล้วผมก็ไปเลี่ยมมาเนี่ยครับ
้ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ครับแล้วก็จะมีพิมพ์เล็ก
พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก
ครับพิมพ์เล็กก็หายากเหมือนกันนะครับ สองใบมันจะมีผงโอ้โหคลาสสิกครับ
อืม อืมจริงๆครับแล้วก็
ผงกระดูกครับ
กดพิมพ์อะไรได้สวยงาม
ใช่อันนี้ปี 2505
โอ้
ถือว่าเก่ามากเลยนะผมว่า
แต่วิธีการสร้างนี่ดิมหัศจรรย์
ใช่โอ้โห ยากมากครับ
วิธีการสร้างนี่มหัศจรรย์
ครับ
มีประสบการณ์มีอะไรบ้างไหม
ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้แขวนเลยไม่ค่อยมีครับ
เออเออ
ครับแต่ตามที่เล่ามารุ่นนี้ โหเหนียวมากครับ
เออ
ครับคือพระหลวงพ่อเริ่มเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพวกนักเลงพวกอะไรที่เขาอยากได้พระวัดอ่าง
ครับ อืม อืม
และเขาก็ไม่ทัน
ครับ
ท่านเจ้าคุณศรีเขาก็จะมาหลวงพ่อเริ่มครับ
อ่าอ่า
สมัยก่อนผู้ว่าสมัยก่อนยังต้องมาให้หลวงพ่อเริ่มเนี่ย
อืม
เลิกอาบน้ำมนต์เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อเริ่มอาบน้ำมนต์ไปพวกเสือสมัยก่อนพวกโจรเนี่ยยิงไม่เข้าเลยครับ
อืมอืม
ครับ
นี่เทคนิคการเก็บพระอีกแบบหนึ่งนะถ้าไม่ทันอาจารย์ให้มาหาลูกศิษย์
ครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมไล่สายกันลงมาเรื่อยๆถ้าคุณเขาเล่นสายเขาจะไล่สายกันลงมาเรื่อยๆนี่สายตรงเลยจากเจ้าคุณศรีแล้วลงมาหลวงพ่อเริ่มเพราะฉะนั้นวันนี้เก็บได้เก็บ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เก็บครับครับ
มีหรือจะมีอยากให้พี่บุ๊กเช่าก็สามารถบอกได้
ได้เลยครับโอ้โหอยากได้มากเลยครับ
อยากได้
ใช่
<laughs> หายากแล้วใช่ไหมหายากแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยเขาไล่สายแต่ว่าก็ต้องดูว่าลูกศิษย์นั้นของจริงหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เล่านิทานนะไม่ใช่เล่านิทานแล้วอะไรมาอันนี้
ครับ ใช่
สายตรงมีหลักฐานมีอะไรยืนยันนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะนี่คือสมเด็จ
สมเด็จ12นักษัตริย์ครับ
12นักกษัตริย์
ผง12 นักษัตริย์ใช่รุ่นแรกเลยครับ
ผง 12 นักกษัตริย์โอ้
และอันนี้ก็คือหลวงพ่อเริ่มก็คืออันนี้สุดยอดประสบการณ์เลยครับ
ว้าว อืม
ที่คนเล่ากล่าวขานก็คือเหรียญรุ่นแรกครับปี 2507
ยังไง ครับ อืม
ครับ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าครับ
มีกี่เนื้อครับ
อันนี้ยอดนิยมมีเนื้อเดียวเลยครับ
โอ้สร้างเนื้อเดียวด้วย
ใช่ รุ่นนี้คนหากันเยอะมากครับ
วัดจุกกะเฌอศรีราชาชลบุรีนะครับเม็ดไข่ปลารอบๆนี่ยังติดเต็มแล้วสมบูรณ์มากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สมบูรณ์มาก แล้วก็เป็นยันห้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ย
ใช่ครับ
สร้างเนื้อเดียวด้วย
ใช่ครับอัปปาก้าอย่างเดียวครับ
อัลปาก้า แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยเป็นเหรียญรุ่นแรก
ใช่เพราะตั้งแต่สมัยปี2507ผมว่ายังไม่มีทุนเยอะครับที่วัดอ่ะครับอันนี้สวยๆเล่นเป็นแสนมานานแล้วครับ ครับเหรียญ
พระหลวงพ่อเริ่มก็ไม่ได้ถูกนะ
ใช่ครับเพราะ
ก็พระหลักแสนนะ
ใช่ก็ที่เอามานี่เป็นรุ่นหลักหมดเลยครับ
เออครับหรือว่าเป็นแสนเพราะว่าพี่บุ๊กไปบูชามาหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ก่อนแล้วครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้ตั้งแต่ก่อนผมเล่นพระก็เป็นแสนแล้วครับ
แต่พอไปคัดสวยมาก็ยิ่งไปกันอีกพระสวยคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนาะ
โอ้ ครับ ใช่ครับ
นี่ครับรุ่นแรกนะครับ
ครับ
อีกหนึ่ง
โอ้โห
รุ่นอันนี้เห็นพี่บุ๊กบอกว่า
ใช่
masterpiece เลย
ใช่ครับ
หายากมากแล้วก็สวยสมบูรณ์มาก
หาสวยยาก ใช่ครับ
อันนี้
รูปถ่ายรุ่นแรกครับปี2507ปีเดียวกับเหรียญครับ
ครับ โ
แต่เขาได้กล่าวว่าเหรียญยังหาง่ายกว่านะครับ สมัยก่อนรูปหลวงพ่อเริ่มมีไม่กี่ใบครับ
อ้โหรูปสวยจริงพี่
ใช่อันนี้สวยมากครับก็ตั้งแต่ปี2507นี่59อ่ะอ๋อ
รูปสวยจริง
สวยจริงครับอันนี้ยันเขียว มือแรกเนี่ยไปเช่ามา100,000นะครับรูปเนี้ย ใช่
งั้นพี่ต่อมาก็ไม่ต้องถาม
ไม่แต่คือว่า ผมก็ซีกันเนี่ยครับ
เออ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 
ผมก็เลยจบไป90,000พอครับ
เออ แต่ไม่ได้มาง่ายๆนะ
โห
ตามนะ
รูปรุ่นแรกเนี่ยไม่สวยไม่สวยก็ 3-4 หมื่นอยู่แล้วครับ
เออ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 
แต่อันนี้มันสวยจริงครับอันนี้ตาเตอนี่และเป็นยันหมึกเขียวครับยันหมึกเขียวจะนิยมกว่ายันหมึกแดงจะมี2สีนะครับยันรูปรุ่นแรกครับ
อ๋อ หมึกเขียวหมึกแดง
ครับ
หมึกเขียวจะนิยมกว่า
ใช่ครับ แต่จริงๆนิยมทั้งคู่ครับหายากทั้งคู่ครับ
ครับ โอ้โหสวยคมชัดมาก
โอ้โหอันนี้สวยมากผมถึงต้องลุยครับใช่
สมบูรณ์มาก เออ โหเจออย่างนี้ก็ต้องลุยนะเจออย่างนี้ต้องลุยนะ
ใช่ครับ ครับ
อือหือ
พอดีน้องเขาดีครับแบ่งให้
ครับก็อยู่อย่าง นิ่งๆจำพรรษาหลวงพ่อเริ่มจำพรรษาอยู่ที่นี่เรียกว่ายาว
ครับ ครับ ครับโอ้โหทีนี้ ไม่มีออกแน่นอนครับ
ๆเอาอะไรมาแฉลงมางัดงัดงัดก็ไม่ออก
โอ้โหไม่ได้ครับ
<laughs> บ้านนี้รั้วรอบขอบชิด
อันนี้คือครับ ครับ อันนี้ก็คือที่สุดของหลวงปู่เริ่มครับ
ครับ
ดังที่สุดเลยครับของหลวงปู่เริ่มในบรรดาวัตถุมงคลหลวงพ่อเริ่มรุ่นนี้จะดังที่สุดครับคือพระกิ่งปรโมครับ
ครับ โอ้
หลวงปู่เริ่มปรโมต้องพระกิ่งปรโมครับพระกิ่งปรโมรุ่นแรก
โอด ฉายาท่านปรโม
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ปี2527
พระกิ่งปรโม
สร้างโดยอาจารย์ชินพรสุขสถิตครับ
ว้าวว้าว
ครับผู้ที่สร้างกิ่งชินบัญชรอลือลั่นนะครับ
ใช่
เมื่อปี 17ใช่พออาจารย์ชินพรสร้างหลวงปู่ทิมเสร็จและท่านก็ได้มาสร้างหลวงพ่อเริ่มต่อเลยครับ
อา จารย์ชินพร ครับ
เอาชนวนของกิ่งชินบัญชรมาทำครับ
โอ้โห
อันนี้ผมมีเยอะครับ
ใครไปสู้ราคากิ่งชินบัญชรไม่ได้นี่มากิ่งปรโมเลยนะ
ครับ โห ราคาเบากว่าเยอะเลยครับ
แล้วในราคาเท่าไหร่
ครับ มันอยู่ที่ก้นนะครับถ้าก้นฝาบาทก็40,000
ครับ
กว่าบาท 50,000 กว่าบาท
เออเอออันนี้ก้นอะไร
แต่อันนี้ก้นเงินครับ
เอาก้นเงิน
ก้นเงินก็ประมาณ200,000 กว่าบาท ใช่
แต่มีอยู่เยอะ
ผมมีอยู่80 องค์ครับตอนนี้ ครับ
1 2 3 4 5 5 คนครับมา 5คน
ครับ อันนี้นี่
พูดไปงั้นเลยครับพี่ไม่มีอะไร
เป็นวัตถุมงคลที่คนต้องการเยอะที่สุดแล้วครับ
ครับครับ
ใช่คนต้องการเยอะที่สุดมีแต่คนส่งมาขอแบ่งทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
ใช่
สวยนะสวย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 
ใช่ก้นเงินใช่ สวยพวกนี้เป็นงานเทโบราณนะครับงานหล่อโบราณครับเหมือนหลวงปู่ทิมครับครับ
อ๋อแล้วก็ ผู้สร้างเดียวกัน
ใช่
วันนี้หลวงปู่ทิมที่โอ้โห
โหเป็นล้านแล้วครับครับ
ลือเรื่องไปทั่วแผ่นดินตอนนี้เนี่ยก็ผลงานฝากไว้ด้วยอาจารย์ชินพรนี่แหละ
ใช่ ใช่ ใช่ครับที่สุดแล้วครับครับ
นะครับ มา
มาต่อไปมาที่
มีองค์ไหนเบาบ้างยังไม่เห็นเบาสักองค์เลยเนี่ย
เบาๆผมไม่ได้เอามาครับมันหาอันนั้นยังพอหาได้อยู่เรื่อยๆในกลุ่มครับไปในกลุ่ม
ครับ
Facebook ของหลวงพ่อเริ่มได้เลยครับ
ครับผม
มีคนลงขายตั้งแต่หลักร้อยครับพระหลวงพ่อเริ่มยังมีหลักร้อยครับแต่เราเอามานี่ยอดนิยม
ครับ
ครับ
องค์นี้แหละครับ
องค์นี้คือเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของศรีราชาครับ
ครับ
เหรียญที่ตั้งแต่ ผมเกิดมาก็คือต้องมีเหรียญนี้ให้ได้ครับ เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อทันใจครับ วัดศรีมหาราชารุ่นแหวกม่านรุ่นแรกปี 2513ครับ
ครับ โอ้โหสวยมาก
ใช่
ผมส่องแล้วสวยมาก
ใช่ สร้างโดยหลวงพ่อผิวครับสมัยนั้นนะก็เป็นศิษย์เหมือนหลวงพ่อเริ่มอะครับสนิทกันเวลาไปปลูกเสกที่ไหนก็เจอหลวงพ่อผิวเจอหลวงพ่อเริ่ม
อู้เหรียญนี้สวยมากนะ
ใช่ครับอันนี้เนื้อเงินใช่
เหรียญนี้สวยมากนะ
หลวงพ่อทันใจเป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่คนศรีราชาครับเป็นพระพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับพ่อแม่ผมนี่ ชอบไปไหว้ครับขอพรอะไรก็สำเร็จทันใจนะครับ
โอ้โหเห็นว่าเหรียญนี้มีประสบการณ์กับคุณพ่อด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผมก็เพิ่งได้ยินเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยคุณแม่นั่งขำเลย
ผมก็เพิ่งรู้ว่าก็อย่างที่แม่เขาบอกครับว่าตอนสมัยก่อนพ่อมาจีบแม่พ่อเขาไม่ใช่คนที่ศรีราชาไงครับ
ครับ
และแม่ก็ไปขอหลวงพ่อทันใจแหละว่าขอ
พ่อ
พ่อไปขออ๋อพ่อไปขอหลวงพ่อทันใจ
พ่อ ครับ
ว่าขอให้เป็นคนศรีราชา
ใช่
อ่า
คนศรีราชา
อ่า
เพื่อที่จะได้มาจีบคุณแม่
ใช่ ครับ
นี่คุณแม่เล่าเองเลยนะคุณแม่เล่าเองเลยนะ
ใช่สมัยก่อนแม่คนจีบเยอะนะครับ
ครับโอ้ยคุณแม่สวยคุณแม่สวย
ครับ
สวยนะคือคุณพ่อเนี่ย
<laughs> ครับ
มาชอบคุณแม่แล้วก็ขอหลวงพ่อทันใจให้ได้เป็นคนศรีราชา
ใช่ คืออันนี้ก็คือแบบว่าใช่
ให้ได้เข้าแบงค์ให้ได้กันที่แบงค์
ใช่ครับ ครับ
ขอ2 วันผู้จัดการโทรมาเรียกเลยครับคุณแม่
ใช่
2 วันเอง
โอ้
การโทรมาเรียก
ตอนนี้ก็เลยอยู่ยาวเป็นคนศรีราชาเลย
ใช่ อยู่นี่เลยครับ
นี่ไง
ก็ทำงาน
ครับ ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่โอ้โห
นะครับ
คนศรีราชาฮิตมากที่สุดครับทุกเนื้อเลยครับ
นี่เทปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าปาฏิหาริย์รักศรีราชาเลยนะครับนี่บอก
ครับครับครับ
หูเหรียญสวยมาก
ใช่ครับ
เหรียญสวยมากเหรียญสวยมาก
อันนี้เป็นเนื้อเงิน
อันนี้เนื้อเงินนะนี่เนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ เนื้อเงินเมื่อวานผมซื้อล่าสุด300,000 กว่าครับเมื่อวาน
300,000 กว่า
ครับผม
นี่เนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินนะครับขอดูในคอหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อ่า อันนี้คือเหรียญในฝันของผมครับ
ในคอนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ
คือที่สุด ใช่อันนี้คือที่สุดของศรีราชาแล้วครับ
มีไม่กี่องค์
สร้าง25องค์ครับ
โอ้โ
ตั้งแต่สมัยผมเด็กแล้วครับที่อยากได้เนี่ยแต่ก็คือคงไม่มีปัญญาครับ มาวันนี้โชคดีครับได้ครอบครอง อันนี้อธิษฐานจิตโดยท่านเจ้าคุณนอครับเมื่อปี 2513 คือหลวงพ่อผิวว่าเขาเป็นศิษย์ของสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วัดเขาบางทรายไงครับและท่านเจ้าคุณนอก็เป็นศิษย์ผู้น้อง
โอ้ครับครับ อ๋อครับ ครับ
หลวงพ่อผิวตอนนั้นสมัยก่อนท่านเจ้าคุณนอเขามีชื่อเสียง
ครับ
หลวงพ่อผิวก็เลยเชิญเจ้าคุณนอมาปลุกเสกแต่ท่านเจ้าคุณนอเขาอธิษฐานจิตจากวัดเทพศิรินทร์นะครับ
ครับ ครับ
และเขาให้เว้นอาสนะไว้
อ่า
ในพิธีและพอเริ่มพิธีปลุกเสกอาสนะอันนั้นบุ๋มลงไปเลยครับเหมือนมีคนมานั่งครับ
อ่า
เลยเป็นที่เลื่องลือของรุ่นนี้ครับเลยหลวงพ่อทันใจนี่รุ่นนี้ก็เลยแพงที่สุดของศรีราชาเลยครับ
เออ โอ้ โอ้โหเป็นเหรียญพระพุทธที่แพงที่สุดของศรีราชาเลยถ้าพูดถึงศรีราชาต้องหลวงพ่อทันใจเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเลยครับ
แล้วเหรียญใหญ่ด้วยแล้วทองคำ
ใช่ครับ
หนักด้วย
ใช่หนักครับ
กี่บาทครับเนี่ย
ผมไม่เคยชั่งเลยครับครับ
โอ้แต่สวยงามมาก
ใช่โอ้โหผมดีใจมากครับที่ได้ครอบครองนะครับ
อ๋อปี 2513 นะครับ
ใช่ครับ
เหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อทันใจนะครับ
แทบไม่มีออกมาให้เห็นนะครับถ้าส่วนตัวคือผมมีเนี่ยคนถึงได้เห็นกันนะครับ เพราะส่วนมากอยู่ที่บ้านคนรวยมากๆของศรีชาในสมัยนั้นไม่ได้มีออกมาให้พบเห็นง่ายๆครับ
อืม อ๋ออ๋อ แล้วแกะพิมพ์ได้สวยมากนะ
ใช่ครับ
เหรียญนี้แกะพิมพ์ได้สวยมากนะครับเป็นหลวงพ่อทันใจแหวกม่านนะครับ
ใช่ ครับ
โอ้ซึ่งก็เป็นพระประธานอยู่ที่วัด
ที่วัดศรีมหาราชา
ศรีมหาราชา
ครับผม
อยู่ตรงไหนของศรีราชา
อยู่ที่ตลาดศรีราชาเลยครับ
เออเออก็คือไปสามารถไปกราบท่านได้เลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วนี่หลวงพ่ออะไรครับ
อ๋ออันนี้หลวงพ่อเริ่มครับ
หลวงพ่อเริ่มทองคำเหมือนกัน
ทองคำครับเหรียญหน้าตรง ปี32หายากมากครับ
สวยงาม
ครับ
สวยงาม นะครับ
ครับ
เส้นใหญ่ๆเนาะทอง
ครับครับ
ครับ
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 เราคุยกับเจ้าของร้านทองอะเนาะ
ครับ ครับ สวยอันนี้ครับผม
โอเค อ่ะแล้วก็นี่เป็น
อันนี้พระบูชารุ่นแรกหลวงพ่อเริ่มครับ
พระบูชารุ่นแรก
ครับหายาก
อืม
ผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆอ่ะผมจะเห็นตามร้านทอง
อืม
ตามบ้านคนมีฐานะเขามีหมดเลยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยรุ่นเนี่ยปี 19
ครับ อืม
แต่ผมไม่มี
อืม
ปัจจุบันผมมี10 องค์นะครับ
ครับโอ้โห
ครับ ใช่ใครมีเอามาได้เลยครับผมชอบมากใช่ครับ
ก็ยังรับทราบก็ยังรับทราบ ได้แต่อึ้งได้แต่อึ้งแต่เข้าใจเลยนะเข้าใจเลยนะคือไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวความรักมาจากการที่เราเป็นนักสะสม
ครับ ครับ
อยากได้ของรักอยากได้ของหายากนี่เราว่าแล้วแต่เนี้ยมีความศรัทธา
ครับ ครับ
การสะสมพระเครื่องต้องมีความศรัทธาเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
แล้วผมยิ่งเชื่อว่าศรัทธาจริงเพราะว่า พี่บุ๊กเนี่ย เก็บสะสมแล้วแทบจะไม่ได้แบ่งออกไปเลย
ใช่ครับ
เก็บสะสมแบบเป็นสมบัติของครอบครัวเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้ถูกแบ่งออกไปเลยนี่เป็นพระเครื่องนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้
ครับ ครับ
โอ้เป็นบุญที่ได้มาส่อง
โอ้
นะคะแล้วก็ดีใจได้ที่ได้มาคุย
ครับโอ้ต้องขอบคุณที่และรายการทุกคนนะครับนะขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ ยินดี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 แล้วก็ที่เห็น
ครับ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนิดหน่อยที่เห็นก็คืออีกอย่างที่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือการสะสมโอ่ง
ครับ อ๋อใช่ครับ
ทำไมถึงชอบโอ่ง
ก็สมัยผมเด็กๆอีกแล้วครับนะบ้านคนมีฐานะในศรีราชาเขาจะสะสมกัน
อืมอืม อืม
ครับโอ่งบ้านไหนมีสวยๆนี่ก็โอ้โห
ครับ อืม
เหมือนบ้านคนมีตังค์นะครับ
อ่าครับ
ผมก็อยากมีบารมีอย่างนั้นบ้างก็เลยเลี้ยงเต็มบ้านเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ อ่า ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะสำหรับนักสะสมก็เป็น
ครับ ครับ
ยอดนิยมเช่นเดียวกัน
ครับ
บางใบนี่ก็ราคาเป็นแสนถูกไหม
ใช่ครับถ้าสีขาวครับ
อ่า
แต่สีขาวจะอยู่บนห้องพระแล้ว
ครับ
ครับ
สีขาวมียังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับพระ
ก็สีขาวจะแพง
ครับขาวงาช้าง
แล้วก็เป็นสี
น้ำเงินจูซา
น้ำเงินจูซา
ใช่ใช่คราวนี้เรียกเหลืองจีวรพระครับ
เหลืองจีวรพระแล้วก็มีเป็นลวดลายต่างๆ
ครับผม แล้วก็มีเขียวไข่กา อะไรเงี้ยครับครับ
เขียวไข่กาแล้วก็เป็นลวดลายต่างๆอ่า
แล้วก็มีข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำก็จะมีอยู่ข้างนอกครับ
ครับ มังกร
มีปู
กระรอก ปู
ครับ
เรียกว่าของหายากอยู่ที่นี่
มีหลาย ครับครับ
อืมอืมอืมเป็น
ชอบสะสมครับ
อ่าโอ้
แล้วนั้นหลวงพ่อทันใจคืออันนั้นคือพระบูชานะครับ
นี่พระบูชา
ใช่ครับอันนี้จะพิธีเดียวกับเหรียญแหวกม่านนะครับอันนี้ก็คือพระพุทธบูชายอดนิยมของศรีราชาเลยครับ
ครับผม อืมโอ้
ครับ
เป็นสมบัติล้ำค่าของคนศรีราชานะ
ใช่อันนี้พระของแม่แม่ทำบุญมาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ
โอ้ ครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมดีใจวันนี้ที่ได้มาพี่บุ๊ก
ครับ ครับ
อยากให้ฝากกับคนที่รับชมอยู่
ครับ
ในแง่ของนักสะสมว่า
ครับ
สะสมอย่าสะสมแบบไหนสะสมอย่างไรถึงจะถือว่าเป็นการสะสมที่ถูกวิธีแล้วก็เป็นการสะสมที่เรียกได้ว่าไม่ได้สักแต่จะสะสมอะ <laughs> อยากให้ฝากกับนักสะสม
ครับ อืม ครับ ก็ คืออยากจะบอกแค่ตามแบบเหมือนแนวทางผมดีกว่าครับ
อืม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 
คือเราก็จะเลือกเก็บเลือกสะสม
ครับ
ในหลวงพ่อที่เราศรัทธารู้ประวัติ
อืม อืม
เรานับถือค
อืมื
อเราก็ต้องเน้นสะสมก่อนพุทธพาณิชย์นะครับ
ครับอืม
เพื่อเอาเราอยากให้หลวงพ่อช่วยเหลือเราแต่เรายังหวังแต่จะขายหลวงพ่อจะทำกำไรกับหลวงพ่อและหลวงพ่อเขาจะคุ้มครองเราจริงหรือเปล่าครับ
อืม อืม อืมอืม ครับอืม
เราต้องรัก และเคารพหลวงพ่อ
อืม
อย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับตามแนวผมครับเราก็เก็บตามกำลังจริงๆรุ่นไหนก็ได้ครับรุ่นถูกก็มีแล้วแต่เราครับแต่ถ้าหวังกำไร
อืม อืม อืมอืม ครับ
มันก็ตอบมันก็บอกยากครับครับ
เออเออใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการ
ครับ เก็บ
สะสมพระที่ดีนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอสะสมเพราะศรัทธาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะไม่ค่อยอยากที่จะปล่อยออกไป
ครับ
พอผ่านเวลาไปจริงๆแล้ว
ครับ
พระบางรุ่นจากวันแรกที่เราสะสมอะราคาอาจจะไม่ได้สูงมากถูกไหมครับแต่ด้วยความรักและศรัทธาเรารับเข้ารับเข้าสะสมสะสมเมื่อผ่านเวลาไปบางที10ปี20ปีกลายเป็นว่าพระองค์นั้นมูลค่าขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีถ้านะบางคนอยากรู้สึกว่าอ่ะเอางั้นไปเปลี่ยนเป็นเงินถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาไม่ศรัทธาเขาไม่สามารถเก็บพระได้เป็น10
ใช่ก็เป็นโชคดีครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ปีนะ
ใช่ครับ
แต่ คุณก็ต้องดูกำลังตัวเองด้วยไม่ใช่สะสมอย่างเดียวแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องมานั่งเดือดร้อนต้องมานั่งถูกไหมฮะวันนี้พี่บุ๊กมีพี่บุ๊กรักเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
ตอบสนองความต้องการของตัวเองในวันที่ไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาเรื่องความศรัทธาทำตามได้แต่อย่ามาหักโหมขนาดนี้
ครับ
<laughs> ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้มีมากพอ
ครับ ครับ ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่บุ๊กมากๆครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่ง
ครับ
EP ที่ผมอยากจะให้ครบรส360 องศาในเรื่องราวของวงการพระนะทั้งในแง่ของนักสะสมทั้งเซียนพระนะครับทั้งผู้ที่เคารพศรัทธาในวงการพระนะครับในพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของแต่ละที่วันนี้บุกมาชลบุรีแล้วบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้มาคุยกับพี่บุ๊กนะครับสำหรับรายการเดอะเซียนะครับติดตามได้ทางช่องคุณพระคุณเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ
ดีครับดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ครับครับ
เช่าเก็บไว้ผมกลับมาเดือนเดียวแต่ผมเก็บหลวงพ่อพันซื้อไปเยอะเลย
เอ้าจากตอนแรกไม่ได้ชอบอ่ะ
ไม่ได้ชอบคือรู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกยังไงดีอะเวลาเราเก็บอะไรที่เราชอบเราจะรู้สึกดีกับสิ่งนั้นของอย่างอื่นไม่เคยอยากได้เลยนอกจากพระเครื่อง
อืม อาๆ ครับ โอ
โอน้เงินจากต่างประเทศมาเช่าพระเครื่องหลวงพ่อพานตอนนั้นเริ่มมี Facebook แล้วพอเขากลับมาปุ๊บอะก็ยังไม่ได้มีคนรู้จักอะไรมากนะ
ครับ
แต่คนที่เขาเคยปล่อยพระให้เราเนี่ยเขาจำได้ว่าพระเขาขายที่ไหน
อืม อืมๆ
ผมไม่ได้ตามราคาอะไรแล้วฮะแต่คนมารอเช่าผมเยอะเลย
ครับ เออ
เพราะว่าพระเขามีมูลค่าขึ้น
วันแรกที่เช่าพระราคาแบบแพงที่สุดเลยอะครับ
ครับ
คือหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไร
หลวงปู่นาควัดหัวหินครับเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ พูดถึงมากที่สุด
อืม
ในจังหวัดประจวบด้วย
อืม
ว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดในวงการ